สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศในลำห้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆก็อยากจะนั่งบนกี่ทอผ้าแต่ทีนี้ไฟมันดับมันก็เลยมันร้อนค่ะ ก็เลย ถือโอกาสพามาชมบรรยากาศในตรงนี้เลยดีกว่าเนาะ สำหรับวันนี้สาวดอยอยากจะมาทำคลิปขอบคุณ FC สายบุญสายธรรม สายลุงป้า แล้วก็ FC ที่มาจากช่องของชัย ชาแนล ทุกท่านนะคะ แล้วอาจจะมาจากช่องพี่เสนหรือว่าช่องขี้เมี่ยง ชาแนลช่องสาวมณี หรือว่าอีกหลายๆช่อง ที่เป็น FC สายเดียวกันที่ตามข่าวเกี่ยวกับคดีกกอกเนาะ เพราะสาวดอยเองก็ตามข่าวตั้งแต่ช่วงแรกจนมาถึงวันนี้ แล้วสาวดอยก็ไม่เคยคิดหรอกว่าตัวเองจะมาทำช่องในวันนี้ เพราะตอนที่ตามข่าวก็ตามในฐานะ FC เหมือนท่านอื่นๆนะ ช่องไหนเขาเปิดเขาทำข่าวเกี่ยวกับอันนี้เราก็ไล่กดติดตามไล่ดูคลิปไล่อะไรให้เขาก็จะเป็น FC สายดันแล้วก็กำลังใจนะคะ เพราะว่า สาวดอยเองก็อาจจะไม่มีพลังพอที่จะไปช่วยอะไรใครเขามากมาย แต่พลังของสาวดอยที่ช่วยท่านได้ก็คือ1กำลังใจ1คอมเมนต์1คลิป แล้วก็ อาจจะเป็นเพียงแค่1วิว แต่ ใน1วิวนี้เราก็ให้ด้วยใจนะคะ แล้วมันก็ กองทัพใหญ่ฐานทัพจะใหญ่ได้ก็เริ่มจาก1ก็คือ1พลังของมดตัวน้อยๆที่มารวมกันแล้วจึงเป็นฐานใหญ่นะคะ อันนี้ก็เป็นมุมมองส่วนตัวของสาวดอยเนาะ สำหรับเหตุการณ์ทั้งหมด ที่ เราได้ผ่านพบอยู่ในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับคดีหรือว่าเกี่ยวกับอะไรทุกอย่างในมุมมองของสาวดอยนะคะ สาวดอยเอากฎสัจธรรมมาใช้ก็คือ สิ่งที่มันเกิด มันคือกรรม ที่เราทุกคนได้กระทำกันมาไม่ว่า จะ ระลึกได้หรือระลึกไม่ได้มันก็คือผลนั่นแหละที่ผลกรรมที่เราทำมาไว้นั่นแหละเราถึงกลับมาเจอนะคะไม่มีอะไรบังเอิญบนโลกนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาลอยๆทุกอย่างมีเหตุปัจจัยนำพามาให้เกิดแล้วเหตุนั้นใครเป็นผู้สร้างก็ตัวของฉันเป็นผู้สร้างเองนั่นแหละฉันถึงต้องกลับมาเจอ แล้วสำหรับ สิ่งต่างๆที่เราได้พบเจอได้เกิดขึ้นในเวลานี้ตอนนี้ก็คือ นั่นแหละเราไม่ต้องไปถามด้วยซ้ำสาวดอยจะไม่ถามว่าทำไมเพราะอะไรเพราะสาวดอย เหมือนจะรู้อยู่แล้วว่าทำไมล่ะก็เพราะอะไรล่ะก็เพราะฉันเคยทำมาไว้ไงเนี่ยฉันถึงต้องกลับมาเจอสาวดอยคิดแค่นี้ แล้วก็จะขยันขอขมากรรมขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวร นะที่เราเคยทำเคยอะไรกับเขาไว้เขาก็ตามมาเรามาในทุกรูปทุกแบบนั่นแหละที่เราเจออยู่นั่นแหละอะไรที่มันขัดหมูขัดใจนั่นแหละ เราก็คือนั่นแหละเขาจะมาผจญเราทุกทาง แต่เราก็ต้องเอาหลักสัจธรรมมาใช้เนืองๆแล้วขอขมากรรมเนืองๆแล้วมันก็จะดีกับตัวเราเองนะคะ และท้ายคลิปนี้สาวดอยก็อยาก จะ นำเสนอแง่คิดมุมมองอยู่อย่างหนึ่งว่าเวลาเราติดตามดูช่องข่าวสารต่างๆในสำหรับสาวดอย save สติของตัวเองโดยการช่องไหนที่เราไม่ชอบเรารู้ว่าเขาพูดไม่ดีหรืออะไรสาวดอยจะไม่ไปดูนี่คือการ save สติของสาวดอยเองเพราะว่าสาวดอยจะไม่ชอบไปอะไรต่อล้อต่อเถียงกับใครสาวดอยช่องไหนที่สาวดอยไม่ชอบสาวดอยก็ไม่ดู แล้วการไม่ดูไม่ต้องฟังเราก็ไม่ต้องไปรู้สึกอะไรหรือเพราะว่าสาวดอยก็เคยไปดูหมดนั่นแหละแต่ดูแล้วก็เราไม่ชอบเราก็ถอยออกมาเงียบๆเราไม่ต้องไปเม้นไปด่าไปอะไรเขาอันนี้คือสาวดอยไม่ทำนะคะ สาวดอยคือบางคนเราเป็นเพื่อนกันไม่ได้แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูกันนี่คือมุมมองของสาวดอยแบบนี้นะคะ แล้ว FC ท่านไหน ก็รู้อยู่แล้วเนาะสายบุญสายธรรมเราก็จะดูแต่ช่อง YouTube สายนี้แล้วทีนี้ใครชอบการวิเคราะห์ข่าวแบบไหนล่ะถ้าชอบแนว นะนิยายที่แฝงด้วย ข้อคิดแง่คิดนะ เรื่องจริงอิงนิยายหรือนิยายจะอิงเรื่องจริงอะไรก็ นะช่องชัย ชาแนล <laughs> ตามดูนะฟังเพลินๆไปไม่เครียด แล้วถ้า จะฟังข่าวสารวิเคราะห์คดีเชิงเหมือนฟังเหมือนเชิงลึกฟังไปแบบนิ่งๆเลยเสียงอ่านก็โอ้โหสุดยอดช่องขี้เมี่ยง ชาแนลเนาะ แล้วถ้าเป็นคุยจิปาถะทั่วไปก็ ลุงมงคลของเรานั่นเอง แล้วก็ถ้าจะดูแบบคอนเทนต์วิถีชีวิตในไลฟ์สดแล้วก็ต้องไปกกอกเหมือนเดิมสาวดอยก็ไปทุกวันเนาะช่องลุงป้าช่องโน้นช่องนี้เพราะว่าเราเป็นสายดันอยู่แล้ว แล้วถ้าใครจะดูช่องไหนล่ะชอบแนวไหนแนวฟาดฟาดใช่ไหมอันนี้ขอพูดเบาๆฟาดฟาด ขุนพลด่านหน้าไปเลยค่ะ <laughs> ก็ไปฟังนะเราก็เป็นกำลังใจให้กันและกันในแล้วแต่ชอบใครชอบมันแต่สาวดอยว่าใน FC ในสาย เนี้ยก็ไปหมดทุกช่องนั่นแหละเหมือนกันเนาะอยู่ที่ว่าใครจะสะดวกตอนไหนสำหรับคลิปนี้ก็เช่นเดิมนะคะ ขอบคุณ FC สายบุญสายธรรมสายลุงป้าแล้วก็จากทุกๆสายนะคะไม่ว่าจะมาจากไหน ขอบคุณที่เติมกำลังใจที่ให้สาวดอยได้มีวันนี้ นะคะและสาวดอยก็จะเป็นกลับเป็นผู้ให้เช่นเดิมเหมือนที่เคยให้มาก่อน สิ่งที่สาวดอยเคยให้มาก่อนวันนี้ได้ส่งผลให้สาวดอยได้กลับเป็นผู้รับ ด้วยทานน้ำใจของเพื่อน ที่เป็น FC ด้วยกันแล้วก็เพื่อนที่ทำช่องด้วยกันทุกๆช่อง แล้วก็ ขอฝากพี่ๆทุกท่านก็ช่วยเติมกำลังใจให้กับช่องเล็กๆที่เกิดใหม่ตอนนี้ทุกๆช่องด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องของอะไรเจอใครทำช่องอะไรก็ขอช่วยๆกันด้วยนะคะสาวดอยก็ขอกราบขอบคุณในน้ำใจและความกรุณาที่มีให้กับช่องสาวดอย_สตอรี่ขอบคุณชัย ชาแนลสาวมณี ชาแนลและขี้เมี่ยง ชาแนลและไปถึงพี่เสนลุงมงคลหรือว่าทุกช่องที่เป็นสาย บุญสายธรรมจะสายฟาดหรืออะไรก็ช่างคนที่เป็นสายลุงสาวดอยขอบคุณทุกท่านค่ะสำหรับกำลังใจแล้วสาวดอยก็จะ คอยเติมกำลังใจและเป็นสายดันให้ทุกช่องเหมือนเดิมตามแต่โอกาสและเวลาจะเอื้ออำนวยนะคะขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุขนะคะ